สวัสดีครับผม
โอ้มุดท่อจริง
อ้าวมุดไปแล้วได้ชาร์จเด็ดโอ้โห
หายแล
โอ้อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะโผล่ตรงนี้
ได้ช็อตเด็ดนิกกี้เข้าท่อไปทะลุฝั่งนู้น
โผล่ตรงนั่น
ไม่พอ
โอ้
โอ้โห ไม่ทัน
โอ
นิกกี้มุดทะลุมาฝั่งนี้ FC เอ้ยดูสิมุดมาอีกสินิก
้ สุด สุดจริงๆเลยนะคะ
นิกมุดมาอีก มุดท่อฝั่งนู้นทะลุฝั่งนี้นะคะ
โอ้ดูนะฮะแสงกำลังขึ้นตรงเสียนองค์ปู่พอดีนะทุกคน
ไม่รู้ว่านิกกี้จะไปมุดท่อทางฝั่งโน้นอีกหรือเปล่าเนาะนะ
มุดทางไหนอีกนิก
นู่นนู่นนู่น
นี่นะฮะงดงามมากนะครับผม
นู่น เราก็ลุ้นไปกับนิกกี้นะ FC
โอ้โหนั่น
เพราะว่าเขาเป็นนักสำรวจทุ่งโคกหนองนาอยู่แล้วนะคะ
หาปลาก็เก่งใช่ไหมแอน
อย่างที่พี่เสือนะฮะเคยบอกไปหลายๆครั้งนะ
เออใช่ใช่
หาปลาก็เก่ง
ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะจุดไหนองศาไหนนะ
หาแล้วแต่เขาไม่กินนะเขาไม่กัด
เออ
องค์ปู่ปาริจิตก็
เขาคาบขึ้นมาวาง
อย่าถอยอย่าถอยรถมา
นะสง่างามสวยงามนะ
เขาคาบมาวางไว้นะคะ FC
สุด
FC ทุกท่านนะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบ
อลังการสุดตระการตา
นี่นะคะ
ยิ่งใหญ่
ยูทูบเบอร์เรานะดูค่ะใส่เสื้อแขน
รวมพลัง ศรัทธาของ
ถ้าเราอยู่ตรงนี้เหมือนองค์
ยาวใส่ เดี๋ยวโอ้
FC ทั่วโลกนะ
ปู่คาบแก้ว
แบบหนาวมากอากาศเย็น
นี่นะคะถ้าเราอยู่ตรงนี้เหมือนองค์ปู่คาบแก้วเพราะว่าตะวันอยู่ตรงเศียรองค์ปู่นะคะ
นะคะดูค่ะ ทุกคนก็ใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น
องค์ปู่คาบแก้วนะคะ FC นะคะ
นี้ก็ขอบคุณท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รับชมโฆษณานะครับดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
คุณป้าจะพาเรา
อย่าลืมผลิตภัณฑ์ TP Skin TP Coffee
ดอก ไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยว พามาลอง
Sea Buckthorn Plus Beta Glucan TP โกโก้แล้วก็เสื้อโปโลโอปู่ภารกิจนะ 092 794 7526 นะครับผมสวัสดีครับ
นะคะวันนี้ มีปัญหาสำรวจพื้นที่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีกาแฟทีพีโกโก้ทีพีสกินนะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจ
ขออภัย FC ทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดด้วยนะพี่เสือไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าอัพคลิปอยู่นะครับผมนะถ่ายคลิปนะ
ให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นี่นะคะเหมือนองค์ปู่คาบแก้วเลยนะคะ FC นะคะนี่
ถ่ายคลิปอยู่นะก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ
สว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ทำให้
ท่านใดที่มาไม่ทันนะครับ
ร่างกายเรานั้นอบอุ่นนะคะ ค่ะ
เหตุการณ์ความสวยงามนะเมื่อสักครู่นะเดี๋ยวเรารับชมคลิปเอาแทนนะครับ
ดอกไม้ก็กำลังเบ่งบานนะคะ นี่ค่ะดอกไม้กำลังเบ่งบานสวยงามบานสะพรั่งเลยทีเดียว
นิกไปแล้วนิกไปแล้วนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวจะพาเดินรอบองค์ปู่นะคะ FC
นี่นะคะ ดอกดาวเรืองก็กำลังสวยงามเลยนะคะ
บานดอกใหญ่จัง
ดอกใหญ่มากนะคะ เออ
ดอกใหญ่จริงๆนะคะ
ใช่ใช่
ยายก็จะพาเดิน
ไปดูจุดอื่น
โอ้นิกกี้มุดดินแล้วมุดดินแล้ว
เป็นคนที่
โอ้นิกกี้จะทำอะไรแบบนั้น นี่
จุดอื่น ทุกคนนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะพามุก ไปดูดอกไม้กันนะฮะ ไปดูดอกไม้งามยามเช้า
ยายจะพาเดินรอบองค์ปู่นะคะ
รับลำแสง
จะดูดาวเรื่องนะคะ
คลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
จะพาเดินรอบ เพราะว่ายายตอนแรกว่าจะรดไม่ไหวนะ ลากสายยางไม่ไหว รู้สึกว่าเขารดชุ่มมากจนน้ำมันยังแฉะอยู่เลยนะคะ ไปดึงสายยางแล้วเอาไม่ไหวนะคะ ยายก็เลยหยุดชะงักเลย เพราะแรงสู้ เพราะว่าสายยางมันหลายกิโลมากเลยนะ ไปแล้วไม่ โอ้ ไม่ไหว ก็เลยหยุด นี่นะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ หญ้าฝั่งนี้จะเขียวมากแล้วนะคะ แม่ออฟไปตลาดมา ไปซื้อของไหว้มาแล้วนะคะ FC นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีรำนะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ นี่ สวยไหมคะ FC จะพาดูดอกไม้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล หญ้าก็เขียวงามเลยนะคะ พ่อมาแล้วนะคะ พ่อก็ดึงสายยางนะ พ่อเขาขดไว้ เขาทำเป็น เดี๋ยวเราค่อยไปดูพ่อ ไม่ไหวยายก็ไม่ดึงนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวขามันจะเจ็บมากอีก ไปดูพ่อนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ เพลงดังถึง ดังแรงจัง โอ้โห ดอกใหญ่ FC ดอกใหญ่มาก อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ โอ้โห คุณลูกข้าวเหนียว สวัสดีค่ะนะคะ สัญลักษณ์ลูกข้าวเหนียว